เรือนหอ โต๋ น้องไบร์ทรอประกาศข่าวดี คืนแทนคุณตาเผยสิ่งที่ต้องทำต้อนรับหลาน เรือนหอโต๋น้องไบร์ทรอประกาศข่าวดี สรยุทธตื่นเต้นรอต้อนรับทายาทเป็นคำอวยพรที่ทำฮาลั่นสุดๆ เมื่อสรยุทธได้พูดคำอวยพรวันเกิดน้องสาวสุดที่รักอย่างไบร์ทพิชทันว่าแล้วตกลงจะมีหลานเมื่อไหร่ ไม่ต้องกังวล ถ้าน้องมีลูก น้องจะได้ทำงานจนถึง 9 เดือนเลย พี่จะจัดโต๊ะให้แบบต่ำๆ เวลานั่งจะได้ไม่ดันท้อง ไม่อยากนึกภาพจริงๆ แต่ทำกันบ้างสิ โดยโพสต์นี้ไบร์ทระบุแคปชั่นว่า ขอคำอวยพรวันเกิด ได้คำทวงหลานแทนค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่าขอบคุณพี่ยุทธ พี่นุ้ยนะคะ รักๆค่ะ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิขอให้มีน้องไวๆนะคะ อยากเห็นค่ะ เชียร์เชียร์เชียร์เลยค่ะพี่ยุทธไฟเขียวแล้ว ลุยลุยลุยทีมทวงหลานบวกหนึ่ง ทางนี้ก็รอหลานด้วยค่ะ HBD หนุ่มสุดอบอุ่นโต๋ศักดิ์สิทธิ์ที่วันนี้จะมาอัปเดตชีวิตหลังแต่งงานมาแล้วสักพักกับน้องไบรท์ผู้ประกาศข่าวช่อง 3 เผยด้วยเวลาชีวิตไม่ตรงกันต้องมีการปรับตัวทั้งคู่ แถมยังเข้าสังคมกลัวภรรยา เพราะให้เงินภรรยาทุกบาททุกสตางค์เรื่องลูกยังไม่ได้คิดตอนนี้ เพราะยังทำงานตลอดทั้งคู่ หลังโดนมรสุมชีวิตคู่ อยู่เคียงข้างกันและกัน ยันไม่ทิ้งงานเบื้องหน้าไบร์ทเป็นคนละเอียด เขาจะจดไว้หมดให้เขาช่วยดู เป็นที่ปรึกษาตลอด พอเราแต่งงานเราจะคุยกันตลอด การให้เกียรติเป็นเรื่องที่ดี ผมไม่ติดเลยกับการให้เขานำในบางเรื่อง การที่คนเราอยู่ด้วยกันมันเป็นทีมเวิร์ก ผู้หญิงสมัยนี้เก่ง ถ้าเรื่องที่เธอรู้กว่าเรายินดีมากที่จะตาม ได้เผยเรื่องลูกไว้ว่า ตอนนี้ยังไม่คิดเลยครับ เพราะทำงานทั้งคู่ เรายังไม่มีเวลาให้ตัวเอง เราทั้งคู่เลย ไม่มีเวลาไปเที่ยวด้วยกัน การมีลูกก็เป็นความสุข แต่เราอยากมีเวลาของเราเองก่อน ตอนนี้ยังไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้เลย การมีลูกเราต้องดูแลเขาให้ดี รับผิดชอบเขาให้ดี ตอนนี้เราอยากมีเวลาให้กับตัวเองก่อน เราทำงานตลอด ยังไม่มีเวลาส่วนตัวได้ออกไปเที่ยว ขอเวลาก่อน น้องชายผมมีลูกแล้ว ที่บ้านก็จะเห็นหลานวิ่ง เขาเข้าใจการตัดสินใจ มันอยู่ที่ว่าเราพร้อมหรือเปล่า เราต้องวางแผน เรือนหอใกล้เสร็จแล้วครับ เราต่อเติมบ้าน พื้นที่ข้างๆต้องใช้เวลาอยู่ กลางปีหน้าน่าจะเสร็จ ผมเร่งมากอยากให้เสร็จไวๆ